สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสั่ง return นะครับผมซึ่ง return เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนนะครับสับสนกันเยอะมากนะใครที่เพิ่งเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับวันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่างนะครับให้ดูว่าการใช้คำสั่ง return เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับจริงๆมันก็ตรงตามตัวเลยนะ return ก็จะแปลว่าส่งกลับใช่ไหมฮะก็ถ้าในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะหมายถึงเป็นการ return ค่าหรือว่าส่งค่ากลับอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการใช้งานหลายๆแบบนะที่แบบทำให้บางคนเนี่ยสับสนนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูว่ามันมีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับรับรองว่าหลังจากทุกคนดูวิดีโอนี้จบนะครับจะเข้าใจการใช้งาน return มากขึ้นเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็มาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นะครับเว็บไซต์ W3 School นะครับอ้างอิงนะครับให้ทุกคนได้ดูด้วยนะก็มาดูกันนะครับซึ่งเขาจะมีบท เกี่ยวกับ javascript return อยู่นะครับตรงนี้นะฮะมาดูตัวแรกเลยนะครับฟังก์ชันตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะเป็นฟังก์ชันที่มีการ return เป็นอะไรฮะ math.pi ใช่ไหมนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีการ return ค่านะครับหรือว่าส่งค่ามาเนี่ยเป็น 3.14 นั่นเองนะเดี๋ยวผมมาใช้งานให้ดูนะครับ ผมเอาฟังก์ชันมาตรงนี้นะแล้วผมจะต้องเรียกใช้มันด้วยนะครับทีนี้กด save นะมาดูที่หน้าเว็บจะเห็นว่าไม่มีอะไรออกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน return เดี๋ยวผม return เป็นอันนี้แล้วกันนะครับก็คือ console log นะครับผมทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันก็จะ return ค่าออกมาที่ console เห็นไหม 3.14 นะครับเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นการส่งค่ากลับนะครับหรือว่ามีการ return ค่าออกมานั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการใช้งานแบบอื่นอีกนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมเนี่ยสมมุติผมมีการ return แบบนี้ใช่ไหม แล้วผมอาจจะมีการให้มัน log นะครับผมจะ log มา ว่า js อย่างนี้นะฮะแล้วที่เนี่ยถ้าเกิดว่าผมกด save นะ ทุกคนกลับมาดูที่ Chrome นะฮะเดี๋ยวผม refresh ก่อนทุกคนจะเห็นว่ามันจะไม่มีอะไรออกมาเลยที่คอนโซลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีการใช้คำสั่ง return ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชันแล้วเรามีการใช้ return เนี่ยโค้ดถัดจากตัวคำสั่ง return เนี่ยก็คืออย่างเช่น console log เนี่ยมันก็จะไม่ถูกทำงานเพราะว่า return เนี่ยมันก็จะหมายถึงว่าเป็นการหยุด execution หรือว่าหยุดการประมวลผลโค้ดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมลบออกเดี๋ยวผมคอมเมนต์ตัว return ทิ้งไปผมกด save กลับมาดูที่หน้าเว็บเราทุกคนจะเห็นว่าที่คอนโซลเนี่ยมันจะมีการ log ออกมาว่าอะไรฮะ JS ตามที่ผมเนี่ยเขียนตรงนี้เลยเห็นไหมนะครับว่าอะไรก็ตามที่มันมีการใช้ต่อจากตัว return ตัวเนี้ยอย่างเช่น console log เนี่ยมันจะไม่ถูกทำงานเพราะว่า return เนี่ยก็จะเป็นการstop execution นั่นเองนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานแบบที่ 2 นะ นอกจากเป็นการคืนค่าเนี่ย ก็จะหมายถึงว่าเป็นการหยุดการทำงานของโค้ดหรือว่าหยุดประมวลผลโค้ดนั่นเองนะครับ เนี่ยถ้าทุกคนมาดูที่document นะเขาก็จะบอกว่านิยามแล้วก็การใช้งานเนี่ยคือตามนี้เลยนะครับ return statement นะครับจะเป็นการหยุด execution ของฟังก์ชัน ก็คือหยุดการทำงานของฟังก์ชัน แล้วก็จะมีการ return ค่าออกมานะครับ ก็อย่างที่ผมใช้ให้ทุกคนดูตามนี้เห็นไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีการ return อ่ะอย่างเช่นตรงนี้ ผมมีการ return เป็น console log js อ่ะผมกด save นะ มาดูที่หน้าเว็บ อ่ะก็จะเห็นว่าจะมีการ return เป็นข้อความ js ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้เป็นอย่างนี้อ่ะนะครับ แล้วก็มีการ log ด้านล่าง return นะ ตรงนี้จะเป็นการหยุดทำงานแล้วนะครับ ส่วน i console log ตัวเนี้ยก็จะไม่ถูกทำงาน อ่ะมา refresh เห็นไหมนะครับว่าจะไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ ซึ่ง return เนี่ยมันก็สามารถส่งค่าออกมาได้ด้วยนะ เออ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมมีตัวแปรนะครับ เป็น name นะ ผมเก็บชื่อไว้ว่าปฏิภาณนะครับ โอเค ทีเนี้ยผมมีการ return name แบบนี้นะ หลังจากผม return name มาเนี่ย ถ้าเกิดผมเรียกใช้ฟังก์ชันแบบเนี้ย มันก็จะไม่มีอะไรออกมาใช่ไหมนะครับ แต่ผมสามารถที่จะ log ได้ ผมลอง console log แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ซึ่งค่าที่จะออกมาเนี่ยก็คือ กด save นะฮะ มาดู เห็นไหมว่าก็จะออกมาเป็นค่าที่มีการ return ออกมานั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ 3 นะครับ ที่เราสามารถใช้งาน return ได้ก็คือเป็นการส่งค่าออกมานะครับ แล้วเราสามารถที่จะ log ดูค่าแบบนี้ได้เวลาที่เราเนี่ยมีการเรียกใช้ฟังก์ชันแบบนี้นั่นเองนะครับผม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการ return ค่าอะไรออกมานะครับอย่างเช่นผมเนี่ยแค่สั่ง return เฉยๆนะครับ แล้วลองกด save ดูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือมันจะเป็น undefined นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้มีการส่งอะไรออกมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นundefined หรือว่าไม่ได้ถูกกำหนดค่านั่นเองนะครับผม ซึ่งการ return นะครับ ทุกคนสามารถที่จะ return เป็นอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นตรงนี้ผม return เป็น string ใช่ไหมเป็น name นะครับ หรือผมอาจจะ return เป็น object ก็ได้นะอย่างเช่นผมมี object name นะครับ มี first name เป็นปฏิภาณนะครับ มี last name เป็นเพ็งเภา โอเค ก็กด save ดูนะฮะ มาดูผลลัพธ์กัน เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีการ return มาเป็น object หรืออาจจะ return เป็น array นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น array นะฮะ มี array นะครับ เป็น 1 2 3 4 5 นะครับ ก็กด save ไป ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมี array เนี่ย return ออกมานะครับผม เนี่ยก็สามารถ return อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็อย่างเช่นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะส่งค่านะมาให้กับฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็ return ออกไปได้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมีการส่งนะครับเดี๋ยวผมรับมาก่อนก็อาจจะมีตัวเลขนะครับ a แล้วก็ b นะ แล้วจากนั้นเนี่ยผมจะเอา a b เนี่ยนะครับมาทำการ คูณกันนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ผมจะส่งค่าไปอย่างเช่นผมเอา 10 มาคูณกับ 2 นะครับ 10 ก็จะหมายถึงตัว a นะ 2 ก็จะหมายถึง b นะครับ ซึ่งพอเอา a มาคูณกับ b เนี่ยก็จะหมายถึงว่าเรามีการเพิ่มจำนวนตัวเลขใช่ไหมก็จะเป็น 20 นะครับอ่ะก็ลองกด save นะ ทีนี้นะครับมาดูผลลัพธ์กัน นะฮะอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีค่าออกมานะครับเป็น 20 นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆก็ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูแล้วเนาะนะครับในส่วนของการใช้ return นะ ถ้าเกิดว่าผมมีการใช้ตรงนี้นะ แล้วก็เงื่อนไขมันเป็นจริงเนี่ยไอตัวlog ตัวเนี้ยก็จะไม่ทำงานใช่ไหมฮะอ่ะก็มาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะมีการเรียกใช้นะครับ เจ้าฟังก์ชัน counter ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วกด save นะ ทีนี้มาดูที่หน้าเว็บนะครับผม refresh นะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ 1a 1b 2a 2b 3a 3b ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะไม่มีการ log b ออกมานะครับ จะ log มาแค่ 5a นั่นเองเห็นไหมอ่ะแต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันจะ render 2 ครั้งนะ เดี๋ยวผมมาที่ main.jsx ก่อนนะครับ ผมจะต้องลบตรงนี้ออกอ่ะให้มัน render แค่ครั้งเดียวโอเคนะครับ ตามนี้เลยอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ 1a 1b 2a 2b 3a 3b 4a 4b แล้วก็มาจบที่ 5a นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจริงนะครับ โค้ดก็จะหยุดทำงานนะ โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้เสริมให้ทุกคนนิดนึงนะครับ ในส่วนของ return เนี่ย มันเป็นฟีเจอร์ใน ES1 นะครับ ก็ตั้งแต่ปี 1997 นะครับ ซึ่งก็จะมีการ support ทุกเบราว์เซอร์นะ อันนี้หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ใช้ return เนี่ยมาโดยตลอดนะครับผมอ่ะยังไงก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับในเรื่องของการใช้งานคำสั่ง return กันมากขึ้นนะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับที่หลายคนเนี่ยสับสนอยู่นะครับ แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันเพราะว่ามันสำคัญนะครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ